วันนี้ต้องขอบคุณทีมงานจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบัวหงนะครับ สาวสวยทั้ง 4 ท่าน
โอ้โหลูกนี้
แฮนด์บอล
ไปแล้วครับ
ลูกหวัง
จอมยิง
สิงห์ธรรม
ผลนะครับฟรีคิกลูกนี้ลูกหวังผล
ฟรีคิก กิตติชัยทองทีหมายเลข19เซนเตอร์แบ็ก จอมยิงฟรีคิกครับลูกนี้ตั้งลูกให้ตรงจุด
เอาเท้าเตะไม่โดนมันโดนมือจนได้นะครับไม่เป็นไรครับ
กำแพงถอย
หมายเลข 19
อยู่ในระยะครับ
ลูกนี้หวังผลได้ครับในระยะที่หวังผล ไม่เกิน 25 หลาครับลูกนี้ หมายเลข 19 สองลูกนี้เป็นยังไง
นู้นมีพินโยกับพิชิตศักดิ์ พินโยกับพิชิตศักดิ์เป็นรอยอยู่แล้ว เข้าไปแล้ว ขอดูภาพช้าหน่อยไม่รู้ใครเป็นคนทำ ประตูลูกนี้นะ อย่างที่ท่านบัญญัติได้กล่าวไปแล้วบอกว่าลูกนี้หวังผล บอกแล้วว่าจะให้หมายเลข19ไปยิง
1-0ครับ
กิตติชัย
เป็นการ
เริ่ม หมุนกันใหม่
ยังมีโอกาสแก้ตัวครับโบทา
มาแล้วครับพินโย
ตอนนี้
ไปได้หรือเปล่าโอ้โห
ได้ใจจะครับตอนนี้โกโต้นได้ใจจะแล้วยังไม่ผ่าน
แต่ว่า สีชมพูเยอะเหลือเกิน
โบทาสกัดไว้ตรงนี้ กรรมการบอกว่า